ที่เป็นคู่เปิดหัวครับคู่เอกแรกของรายการครับ ครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับติ๊บตระกูลมวยอัครพลอยู่หันเงาะและน้องออสเคโอครับสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริทำหน้าที่บรรยายครับ
ครับ สวัสดีพี่ติ๊บนะครับ แล้วก็แฟนหมัดมวยที่รักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของ ที แอล Promotion นะครับ วันนี้พามาที่ เดอะบาซ่ารัชดาเธียเตอร์นะครับ วันนี้เราได้ดูมวยดีมวยยักษ์มวยใหญ่เลยนะครับ เปิดหัวมานี่ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าทั้งคู่ดีกรีไม่ธรรมดาครับ มุมแดงนี่คือเจ้าขาวถิรชัยครับ เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับ ส่วนน้ำเงินน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ พี่โอศิริมงคลสิงห์วังชาอดีตแชมป์โลก สองเส้นเลยนะครับของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับมา อ่ะเสียหลักไปหน่อยครับ
แหมเชือกเชือกเกือบเอาไม่อยู่ครับ หลายคนเห็นรูปร่างเห็นหุ่นของศิริมงคลครับอาจจะมองว่าซ้อมหรือเปล่าแต่ว่านี่ลดมาแล้วยี่สิบกว่ากิโลนะครับภายในเวลาหนึ่งเดือนครึ่งครับ
โอ้โห
แสดงให้เห็นถึงการฟิตซ้อมที่ดีครับแต่ว่าช่วงที่เขาเริ่มต้นเขาอ้วนมากๆครับสำหรับศิริมงคลสิงห์วังชาครับ
ครับ ก็หยุดไปสักระยะหนึ่งเลยอะครับ คู่นี้นี่เป็นการป้องกันแชมป์นะครับ WBA Asia ครับ ในรุ่น Light Heavyweight เลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ครับ เจ้าขาวก็เป็นเจ้าของเข็มขัดอยู่ครับ กำหนดการชกไว้ สิบ ยกแต่ดูแล้ว มีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยครับ ถ้ายกแรกออกอาวุธกันแบบนี้ครับ
ก็ก่อนชกครับเจ้าขาวถิรชัยก็มั่นใจแล้วครับในสภาพร่างกายในความสดความสดของตัวเองครับว่าจะสามารถปิดเกมแบบไม่ครบยกได้ครับขณะที่อดีตแชมป์โลกอย่างศิริมงคลเองก็มั่นใจครับว่าเขาเนี่ยไม่โดนน็อกแน่นอนครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไม่หัวแตกไม่ไหลหลุดอะไรอย่างนี้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่โดนต่อยน็อกแน่
ก็ร่วมพิสูจน์กันนะครับ นี่เป็นมวยสากลอีกหนึ่งรายการที่ทุกท่านไม่ควรพลาดเลยครับ The Fighter นะครับ โดยหนุ่มเอียงครับ ทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ วันนี้โอ้โห เจ้าขาวมาคือเนี่ยครับ เอาเลยครับ ตั้งแต่ยกแรกรู้แหละครับว่าสภาพร่างกายยังไงก็ต้องดีกว่ารุ่นพี่อย่างศิริมงคลนะครับ
ครับแต่ว่าจะเข้าไปแบบทะเลอะทะล่าไม่ได้แล้วครับอย่างที่ทราบกันดีครับนี่คืออดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยอีกหนึ่งคนครับศิริมงคลสิงห์มนศักดิ์นะครับแล้วก็ใช้สีเสื้อมาเยอะครับต่อยมาหลายศึกหลายโปรโมชั่นเหลือเกินครับก่อนหน้านี้ครับผ่านสังเวียนมาแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งครั้งนะครับสำหรับศิริมงคลครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนักมวยไทยไม่กี่คนที่มีการชกสถิติเนี่ยทะลุหนึ่งร้อยครั้งครับออส
ครับ ชกมวยสากลอาชีพมาเยอะมากครับ ถิรชัยนี่ต่อยมา สี่สิบห้า ไฟท์นะครับ ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ หนึ่ง แพ้ครั้งเดียวนี้ก็เป็นการแพ้ในการชิงแชมเปี้ยนโลกครับ กับลูคัสแมทธิเซ่ครับ ที่แคลิฟอร์เนียครับ ก็ หก ยกแรกก็บอกว่า โอ้โห สู้ได้ดีมาก แต่ว่าเบียดไปแล้วนี่มาเจอความแข็งแกร่งความดุดันของ จากอาเจนไตก็ไม่ไหวอะครับ แพ้น็อกไปยก แปด แต่ถือว่าสู้ได้ดีนะครับวันนั้น
ครับมาภาคนี้ครับตั้งเป้าไว้ครับในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ ปลายยกแรกครับสิบวินาทีสุดท้ายยกแรกนี่ถิรชัยนี่ทักทายแบบแรงๆเป็นชุดไปแล้วครับแต่ว่าศิริมงคลนี่ยังนิ่งยังเก็บอาการอยู่ครับยกแรกผ่านพ้นไปครับพักครู่เดียวเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
ดูภาพช้านะครับยกแรกครับเจ้าขาวถิรชัยครับแหมจังหวะนี้ น่าจะเสียหลักมากกว่าครับโอ้โหแฟนมวยก็ใจหายใจคว่ำนึกว่าจะจบเร็วแล้วครับ
ย่อตัวหลบหมัดครับแต่ว่าน้ำหนักเยอะไปนิดครับ แหม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อมนะครับฟิตพร้อมด้วยพลังถังเช่านะครับ ผู้สนับสนุนรายการครับ
แล้วก็ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับโดยคุณอ้ำครับอดิศรสันสนียสุนทรนะครับแล้วก็ยาดมตาโป๊ยเซียนครับพิมพ์เสนน้ำตาโป๊ยเซียน โดยบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดนะครับ อ่ะตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เอกแรกนะครับ ของ The Fighter ครับ อ่ะมาดูยกสองครับแหมรูปร่างช่วงชกธีรธีรชัยนี่ถือว่า สวยงามครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับส่วนเจ้าโอศิริมงคลนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับ รุ่นพี่ครับพยายามจะเดินชวนทะเลาะเลยครับ ประสบการณ์บนสังเวียนโอ้โหเอาละครับว่าถิรชัยโดนเหมือนกันครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมวยพิกัดนี้ ถ้าถือว่าเป็นรุ่นยักษ์อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับว่าจะจบลงแบบไหน แต่ดูแล้วไม่น่าจะครบกำหนดสิบยกครับ เจ้าโอศิริมงคลสิงห์วังชานี่เป็นอดีตแชมป์โลกถึงสองรุ่นเลยนะครับของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับ เส้นแรกนี่ก็ได้จากนักชกจากเม็กซิกันนะครับ เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างครับโฮเซ่หลุยส์บูเอโนครับ วันนั้นเจ้าโอก็ชนะน็อกแล้วก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลก่อนที่จะถูกสถาปนาเป็นแชมป์ตัวจริงครับ ก่อนที่จะไปเสียที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแพ้ให้กับโจอิชิโร่ทัตสึโยชิ ตอนนั้นก็ลดน้ำหนักเยอะครับ แล้วก็มาได้ เส้นที่สองนะครับ น็อกเคนโกะนากาจิมะครับ ก่อนที่จะไปแพ้ให้กับเฮซุสชาเวสครับนักชกจากเม็กซิกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห เกมแบบนี้ยกที่สองนี่ส่อแววจะไม่ครบยกแล้วครับ หนักๆแรงๆครับ เมื่อวานศิริมงคลเองก็มีปัญหาเรื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ น้ำหนักเกินไป หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมครับ แต่ว่าโปรโมเตอร์เองบอกว่าไม่เป็นไร ขอให้ชกให้ดีชกให้เต็มที่ครับ วันนี้ศิริมงคลก็เลยมาเต็มที่แล้วครับ ค่าตัวไม่โดนหักครับ แม้ว่าน้ำหนักจะทำไม่ลง
ครับดูสปีดหมัดของศิริมงคลก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนตอนที่เป็นแชมป์โลกครับแต่ก็ไม่ได้ช้าจนดูแล้ว ไม่ได้ไหวครับ
ก็ถิรชัยคิดอะไรไว้นี่เชื่อเหลือเกินว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนแหละครับ ดูครับศิริมงคลเดินคู่เลยครับ ยกที่สองครับ แหมชกสิบยกนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับ หลายคนดูเนื้อตัวศิริมงคลเนี่ยมองว่าซ้อมหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆเขาลงมาจากลดน้ำหนักนี่ลงมาแล้วนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ การฟิตซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายเดือนครึ่งนี่แกทำได้ ยี่สิบ กว่ากิโลครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับบอส
ครับ ฮุกซ้ายตัดลำตัวก็ถือว่ายังเป็นหมัดเด็ดของพี่โอศิริมงคลครับ อ่าสิบวิยกสองครับยกนี้น่าจะผ่าน โอ้โหนี่ครับลองของเลยครับถิรชัยหมดยกสองครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียว
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับกาแฟผสมผสมถั่งเช่าครับและสารสกัดเห็ดหลินจือครับ ลิฟเน็ตนะครับสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับ
แล้วก็ขอบคุณยาบำรุงร่างกายตาเสือ สิบเอ็ด ตัวครับโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์แล้วก็สมเกาหลีตั้งกุยจ้าบครับตาแปรงสีฟันคู่โดยคุณพิชัยกิตอิทธิผ่านสองยกแล้วนะครับนี่เป็นเอกแรกครับของรายการ The Fighter ครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน จัดโดย ที แอล Promotion ของหนุ่มเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์มาสองยกแรก พี่โอศิริมงคลถือว่าโชว์ได้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ
ครับตามสายตานี่ถือว่าดูดีเลยครับ ผมเชื่อว่าแฟนมวยก็คงจะตะลึงแล้วครับเพราะว่าเกินคาดจริงๆครับดูจากหุ่นดูจากสรีระ ไม่น่าจะพลิ้วได้ขนาดนี้ครับยกสามเปิดเกมเลยโอ้โหมาชุดธีรชัยครับติดเบรกไว้ก่อน สมัยที่ธีรชัยพลิกๆก่อนที่จะได้ชิงแชมป์โลกครั้งแรกนะครับในรุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เนี่ยหมัดแย็บหมัดซ้ายหน้าของเขานี่ถือว่าเป็นหมัดที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำลาย เล่นงานคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับ
หมัดยับดีนี่ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเนี่ยครับ พยายามจะทำลายจังหวะ แต่พี่โอศิริมงคลนี่ถือว่าเป็นจอมตัดลำตัวเลยนะครับฮุกซ้ายตัดลำตัวนี่ถือว่าฉกรรจ์เลยครับอืมมาเนี่ยครับหมัดซ้ายหน้าพยายามจะขึ้นบนลงล่างครับเอ้าฮุกซ้ายครับมีอัปเปอร์คัตนี่แหละครับโอ้โหหมัดยังออกได้ดีนะครับศิริมงคล
ธีรชัยก็มีผ่อนหนักผ่อนเบาครับ กระแทกซ้าย เน้นเกมรับแหละครับไฟนี้ธีรชัยก็ซ้อมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ มีคู่ลงนวมอย่างสิทธิโชคสิทธิประกายฟ้านะครับนักชกชาวอิหร่านนะครับ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมเป็นคู่ลงนวมให้แล้วก็มีแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับแชมป์ WBA Asia ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับปัจจุบันเป็นรองแชมป์โลกอันดับสิบห้านะครับไปช่วยลงนวมให้กับเจ้าขาวธีรชัยในไฟนี้ด้วยครับ
ก็รอติดตามนะครับแสงอาทิตย์ลูกสายกองดินครับว่าจะโอ้โห มา จะได้ชก เมื่อไหร่นะครับแสงอาทิตย์นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่แหมเป้าหมายก็คือแชมป์เป็นโลกสถาบันหลักเลยครับ เดินไล่ตัดเวทีครับ มาถือว่าร่างกายใช้ได้เลยนะครับ
ดูครับ ลูกโอ้ลูกอัปเปอร์คัตครับแม่โดนเหมือนกันครับธีรชัยครับ พยักหน้าเก็บอาการแล้วครับจริงๆก็ก็โดนนะครับสิริมงคลขยับเข้าไปครับเบียด ไม่จังหวะวงในจังหวะประชิดครับมวยเก๋าๆอย่างสิริมงคลนี่ย่อมทำได้ดีแหละครับต้องดูจังหวะครับว่าธีรชัยนี่จะปักหลักแลกวงในหรือเปล่า
พยายาม สืบเท้าเนี่ยครับ มายังออกหมัดเหมือนตอนสมัยเป็นแชมป์แชมป์โลกเลยนะครับ มีเคาะล่างเคาะบนครับเนี่ยครับหมัดยับซ้าย ทั้งคู่มีหมัดหน้าที่ยอดเยี่ยมนะครับ เนี่ยครับ
โอ้กระแทกซ้ายครับแม่ ดูครับเน้นซ้ายก่อนแล้วครับธีรชัยจังหวะทำได้ก็ต่อเนื่องเลยครับ แต่ว่าจุดเด่นของสิริมงคลอีกหนึ่งจุดนั่นคือการป้องกันตัวครับ เป็นนักมวยที่มีการป้องกันตัวได้ดีมากครับสำหรับศิริมงคลครับ
โอ้โดนเยอะเหมือนกันครับชุดเมื่อสักครู่ ศิริมงคลปีนี้นี่อายุสี่สิบสี่นะครับ จริงๆดูไม่เยอะนะครับสี่สิบสี่เนี่ยเพราะว่าอุ้ยมาโดนขวาหลังครับ อ่าสิบวิสุดท้ายยกสามครับโชว์อีกสักชุดหนึ่งครับ
นี่ครับมวยเก่าๆครับเร่งช่วงปลายยกครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวมาตามกันต่อดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับจังหวะ ทำของธีรชัยครับแล้วดูจังหวะเดินเปิดเกมของศิริมงคลนี่ครับอัปเปอร์คัตขวาครับแม่อัปเปอร์จังหวะนี้สวยงามครับ แล้วธีรชัยยังยิ้มเก็บอาการได้ดีครับนี่จังหวะทิ่มขวาครับโดนหัวไหล่ ก็ยังมีจังหวะโยกจังหวะเว็บที่ดีครับสำหรับศิริมงคลครับก็ต้องขอบคุณครับหมอเสงครับเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมครับไว้ใจหมอเสงนะครับโดยคุณชัดชัยคุณนิพาแสงสุริยฉัตรครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณตาใบหอด้วยนะครับโดยคุณอิสลาอัครประชาเสโอบครับแล้วก็มาโนโปรวิทสกินเดียบริษัทแหลมทองการแพทย์ตามกันต่อนะครับ สิบยกนะครับคู่นี้เดินทางมาถึงยกสี่แล้วครับก็ยังเป็นรูปแบบเดิมนะครับเจ้าโอครับศิริมงคล สิงห์วังชาสิงห์มณศักดิ์นี่เปิดเกมชวนทะเลาะเลยครับแต่ดูครับกว่าจะเดินไปถึงตัวนี่ต้องฝ่าหมัดแยบไปก่อนนะครับ
ครับธีรชัยไฟนี้นี่ทำการบ้านมาแล้วครับเอาลูกแย็บมาแก้การเดินของศิริมงคลครับอาจจะเซอร์ไพรส์เล็กๆก็เป็นได้ครับสำหรับธีรชัยครับเพราะว่าศิริมงคลนี่เปิดเกมเดินตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ มองว่าสภาพไม่ดีร่างกายไม่ดีแต่ดูครับตรงนี้ครับยกที่สี่แล้วครับศิริมงคลยังคงเปิดเกมเดินเข้าหาจังหวะทำครับ
ออกหมัดเป็นชุดเลยครับธีรชัย ถือว่าก็หวังจะเอาชนะรุ่นพี่เพื่อจะไต่ อันดับโลกแล้วก็ไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครับ ชกมวยสากลมา สี่สิบห้า ครั้งแพ้ครั้งเดียวเองนะครับเจ้าขาวธีรชัยส่วนพี่โอนี่แพ้มาสี่ครับชนะเก้าสิบเจ็ดเลย
เป็น เป็นตำนานที่ยังชกอยู่แหละครับสำหรับศิริมงคลครับไฟนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากสำหรับเจ้าตัวครับว่าจะชกหรือไม่ชกแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีได้ให้สัมภาษณ์ทาง วี ที อาร์ แล้วครับว่าต้องการให้ลูกได้เห็นครับว่ามีลูกอ่อนเพิ่งคลอดมาด้วยนะครับอยากให้ลูกได้เห็นว่านักสู้นี่แหละชีวิตของนักสู้ก็ต้องสู้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีครับเป็นคุณพ่อที่ดีให้กับลูกๆครับสำหรับศิริมงคล
ก็ยืนหยัดอยู่บนสังเวียนผ้าใบมวยสากลอาชีพมานี่ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ตอนเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดของสภามวยโลกนี่ตอนนั้นอายุสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยมากเลยครับพี่ติ๊บ
ครับ ในยุคนั้นนะครับ แต่ว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานครับศิริมงคลก็ยังเป็นนักชกที่แฟนมวยชาวไทยครับ ชื่นชมกันอยู่ตลอดแล้วครับ แม้ว่าจะมีผิดพลาดบ้างในในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ สำหรับศิริมงคลแต่ตอนนี้นี่เป็นคนใหม่ครับ
พยายามจะนะครับเดินเข้าหารุ่นน้องเลยครับ อดีตแชมป์โลกคนที่ ยี่สิบสาม ของเมืองไทยครับศิริมงคล <laughs> แต่เจ้าขาววันนี้ครับ ใช้ช่วงชกที่ได้เปรียบครับหมัดแย็บลูกหนัก
ชุดนี้
โอ้ลูกหนักยังน่ากลัวนะครับ
นี่คือความเก่าแล้วครับสิบวินาทีสุดท้ายของแต่ละยกนี่จะเห็นได้เลยครับว่าศิริมงคลนี่เร่งตลอดพักกันก่อนครู่เดียวครับ จังหวะออกมาชุดของธีรชัยครับแต่ว่าศิริมงคลก็ยัง ป้องกันตัวได้ดีครับ ขอบคุณครับคุณฉัตรชัยคุณนิพาแสงสุริฉัตรครับหมอเสงไทยแลนด์ครับคุณอดิศรสันสนียสุนทรหรือว่าเสียอ้ำเสียแอลอะไหล่ยนต์ครับคุณเสงี่ยมบุญมีฤทธิ์ครับ คุณอำนวยกลิ่นอยู่ครับนายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลาก แห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณมาโนดักแฮร์ครับแชมพูย้อมผมดำบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดนะครับครึ่งทางแล้วนะครับยกที่ห้าครับเอกแรกของเราครับในรายการ The Fighter วันนี้
ใครรอดูพระจันทร์ฉายนะครับคู่ต่อไปนะครับอย่าหมุนไปไหนแล้วครับคู่นี้นี่จะจบแบบไหนนี่เหลืออีกห้ายกเศษๆครับ บนเวทีก็กำลังห้ำหั่นกันแล้วครับเต็มที่สุดความสามารถครับกรรมการบนเวทีนี้ผ่านการห้ามคู่มวยชิงแชมป์โลกมาแล้วกว่าห้าร้อยคู่นะครับอาร์มันโดกาเซียจาก สหรัฐอเมริกาครับ เป็นคนปานามาแต่ว่าไปอยู่อเมริกาจนได้สัญชาติครับตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับ
ยกห้านี่ยังเปิดเกมเดินเข้าหาเลยนะครับศิริมงคล โอ้โหถือว่าร่างกายใช้ได้ครับ เราดูยกแรกแล้วก็คิดว่าน่าจะจบ จบเร็วอะครับแต่ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้ว หมัดยับซ้ายครับธีรชัย โอ้เป็นมวยที่ใช้หมัดหน้าได้ดีจริงๆนะครับ แต่ต้องมาดูครับถ้าโดนเข้าจุดโฟกัสโดนหนักๆแล้วจะเป็นยังไงครับ
โอ้ยดูครับแรกแล้วครับปักหลักแล้วครับ นี่ครับต้องยืนใกล้ๆแบบนี้แหละครับเพราะว่าศิริมงคลนี่ช้ากว่าครับไปยืนห่างๆจังหวะสองนี่ดูแล้วเสียเปรียบธีรชัยครับต้องเบียดติดแบบนี้ครับต้องดูว่าวงในธีรชัยนี่จะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับเพราะว่าจุดแข็งของศิริมงคลครับ วงในชัดเจนนะพยายามจะแท็กมือครับแต่ว่าธีรชัยไม่สนแล้วครับสมาธิอยู่กับเกมครับตอนนี้
ต่างฝ่ายต่างโดนครับทั้งธีรชัยและก็ศิริมงคล โอ้โหมวยรุ่นใหญ่นี่ออกอาวุธกันเสียงดังฟังชัดครับ และนี่เป็นการจัดแบบระบบปิดด้วยนะครับไม่มีแฟนมวยเข้ามารับชมในสนามครับ พอ โดนหมัดแล้วเสียงโอ้โหเสียงเสียงแน่นแต่มั่นใจครับดูครับโอ้โหนี่อาศัยประสบการณ์เลยนะครับ
เปิดหน้าเลยครับศิริมงคลดูครับแม่ดูครับโชว์สายตานี่ครับคือที่เขาว่าอ้วนผิวนี่แบบนี้แหละครับ ได้เห็นกับตาแล้วครับ
ในอดีตนี่เราเคยเห็น ปินนาซิมฮาเหม็ดนะครับ แชมป์โลกจากอังกฤษนะครับเปิดหน้าเปิดตาแบบนี้แหละครับโอ้โหปักหลักกันใกล้ๆครับ
แม่ ครึ่งทางผ่านพ้นไปครับหมดยกครับเดี๋ยวพักกันต่อพักกันก่อนครู่เดียวครับ ไปดูภาพช้ายกที่ห้าครับนี่ครับฮุกซ้ายของศิริมงคลครับเข้า ถิรชัยนี่เน้นแย็บแล้วครับนี่ครับจังหวะก้มแล้วฮุกซ้ายครับแล้วก็เสียหลักครับช่วงปลายยกครับทิ้งตัวลงไปเลยครับศิริมงคล
ยกหกแล้วนะครับ คู่ป้องกันแชมป์ WBA Asia ครับในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ครับของเกงสีแดง ถิรชัยครับกับศิริมงคลครับอดีตแชมป์โลกคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทย
มาถึงตรงนี้ครับดูศิริมงคลนี่สภาพร่างกายนี่ยังยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผ่านครึ่งทางไปแล้วนี่ยังยังดูกระปรี้กระเปร่าครับ โดยเฉพาะยกที่แล้วยกที่ห้านี่มีการยั่วยวนด้วยนะครับ แสดงว่ากำลังยังดีอยู่ครับ อารมณ์ก็เลยดีครับอ่ะถิรชัยยกนี้ครับช่วงพักยกนี่ใช่ไหมครับคุณนิวัฒน์เหล่าสวัสดิ์เรียกเจ้านบแล้วครับเทรนเนอร์ผู้ช่วยเทรนเนอร์นะครับเข้ามาบอกว่าให้เดินให้ติดครับใช้ความสดบดเข้าไป
ห้ายกผ่านนี่ถิรชัยยังชกในเกมตั้งรับนะครับแต่มายกนี้นี่ ใช้ร่างกายเลยนะครับบทเบียดรุ่นพี่โยกเข้าหาครับ มาดูโอ้โหหมัดมาหมัดขวาสวยครับศิริมงคลดึงไม่พ้นก็หน้าหงายไปเหมือนกันนะครับ
ช่วงชก ค่อนข้างยาวครับถิรชัยครับนี่ครับดึงไม่พ้นครับ หมัดยับหมัดกระแทกของถิรชัยนี่เป็นจุดเด่นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วครับ ดูครับศิริมงคลนี่จังหวะสองมาดูจังหวะสองศิริมงคลบ้างครับหลังจากที่เดินมาห้ายกครับ
ชุดนี้เริ่มจะโดนแล้วนะครับพี่โอศิริมงคล โอ้แต่ว่าท่าทรหดนี่ เนี่ยครับโดนเยอะนะครับแต่ยังทนได้ครับ
เก๋าครับแล้วก็เตรียมตัวมาดีแล้วครับ แม้ว่าหุ่นนี่จะดูตุ้ยนุ้ยแต่เจ้าตัวนี่ซ้อมมาเป็นเดือนๆแล้วครับ มีทุนที่จะมาสู้กับถิรชัยในวันนี้ครับก่อนชกเจ้าตัวมั่นใจครับว่าไม่โดนน็อกแน่นอนครับเดี๋ยวดูครับยกนี้ยกที่หกถิรชัยนี่ใช้ความสดเดินบทแล้วครับ
คู่นี้ยังมองไม่ออกเลยนะครับ ครบยกหรือว่าไม่ครบยก แต่ดูแววตาสีหน้าของศิริมงคลครับมั่นใจนะครับ
แกสนุกไปกับเกมแล้วครับแม้ว่าจะโดนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยครับไปตามเกมครับ เอาครับถิรชัยเร่งครับ เดินเบียดติดต้องระวังคอสขวาของศิริมงคลครับมีสวนน่ากลัว
อัปเปอร์คัตสวยครับถิรชัย ปักหลักเลยครับพี่โอครับในวัยสี่สิบสี่ครับไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม
ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ครับถิรชัยเน้นยุ้งข้าวครับอัดไปที่พุงกะทิของศิริมงคลงัดขวาไม่หมัดขวามาเน้นๆต้องต้องระวังบวกครับศิริมงคลบวกค่อนข้างแม่นครับหมัดขวา
โอ้โหสนุกครับคู่นี้ กลายเป็นของดีครับหมดยกครับโอ้โหต้องปรบมือให้เลยครับพักก่อนครู่เดียว ยกที่หกครับ ถือว่าต่างฝ่ายต่างโดนครับ แต่ว่าศิริมงคลนี่มาโดนหลายชุดโดนทั้งบนโดนทั้งล่างครับ
พี่หมอจิรศักดิ์บุพชาติครับขึ้นไปดูอาการครับศิริมงคลยกที่ผ่านมายกที่หกนี่เร่งสุดชีวิตครับแล้วก็ หมดครับสภาพไม่ไหวแล้วครับไม่พร้อมที่จะสู้ต่อครับก็จบไปนะครับเป็นการชนะ ในรูปแบบคู่ต่อสู้ขอยอมแพ้ในระหว่างพักยกที่หกนะครับ มาดูครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ครับ ให้ข้อมูลมา
ครับก็เป็นถิรชัย ศิษย์หมอเส็งนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ศิริมงคลสิงห์วังชายกหกครับ ป้องกันแชมป์ WBA Asia ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ไว้ได้
ภาพที่สวยงามครับ มาดูเนี่ยครับช็อตนี้ครับ นี่เป็นยกที่ห้าแล้วครับ ยกที่ศิริมงคลครับ พยายาม ยั่วให้ถิรชัยหลุดออกจากเกมครับ แต่ว่าถิรชัยวันนี้ต้องบอกว่ามามีสมาธิใช้ได้เลยครับ ดู
ดูภาพช้าครับชุดใหญ่ๆครับ กัดฟันสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับโอ้โหแต่มาหมัดนี่ก็โดนเกือบทุกหมัดเหมือนกันครับศิริมงคล พยายามจะใช้ ลูกเหวี่ยงเนี่ยครับฮุกซ้ายบวก มาแต่ว่าความแม่นยำนี่เป็นรองชัดเจนเลยนะครับ
ความสดสภาพร่างกายด้วยแหละครับ แต่ว่าถือว่าสู้ได้ดีครับ สู้ได้สมศักดิ์ศรีจริงๆแล้วครับศิริมงคล
เอาละครับและนี่คือความมันในคู่เอกของเราครับสำหรับศึกนะครับ The Fighter World Boxing ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ WBA Asia รุ่น Light Heavyweight หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นะครับแล้วก็อย่างที่เราได้ชมไปครับศึกสายเลือดวันนี้ผู้ชนะมีคนเดียวเท่านั้นเองนะครับและผู้ชนะวันนี้ครับ The winner by ที เค โอ goes to Red Corner ถิรชัย ศิษย์หมอเส็ง วันนี้ทำผลงานที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับและนี่แหละครับ ศึกสายเลือดของพี่น้องชาวไทยสุดท้ายนี่แหละครับก็เป็นพี่น้องที่เราเคารพรักเหมือนเดิมแล้วนี่คืออดีตขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับศิริมงคลสิงห์วังชาครับยังเอาชนะใจคนไทยทั้งประเทศได้เหมือนเดิมครับวันนี้เขาทำเต็มที่แล้วนะครับแต่วันนี้ต้องยกพระเอกเวทีตรงนี้ให้กับเขาคนนี้ครับเจ้าขาวครับยังคงทำสถิติได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับสำหรับการชกในวันนี้ด้วยนะฮะเป็นการป้องกันแชมป์ WBA Asia รุ่นไลท์เฮฟวีเวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ได้สำเร็จนั่นเองครับและในโอกาสนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์และโปรโมเตอร์ครับนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับร่วมคาดเข็มขัดและก็แสดงความยินดีกับเจ้าขาวครับถิรชัย ศิษย์หมอเส็ง